สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้จะมาเฮ็ดขาหมูเนาะค่ะ ได้ขาหมูมาอันหนึ่ง ก็เลยจะมาเฮ็ดขาหมูซดร้อนๆ นี่จักหน่อยค่ะ ก่อนอื่นก็เอาขาหมูมาทอดให้หนังมันแห้งๆ ก่อนจักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าเวลาเราไปต้มมันจะได้บ่เละแหมค่ะ มันก็จะเปื่อยๆ แบบเปื่อยดีอยู่ค่ะ แต่ว่ามันจะบ่เป็นเละๆ แหมค่ะแหม เนาะค่ะเนาะ เอามาทอดมาลวนน้ำมันให้หนังมันแห้งๆ จักหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิได้มีความกลิ่นแบบหอมๆ หนังไหม้ กลิ่นไหม้นิดๆ ค่ะ ส่วนตัวมักแบบนี้เด้อค่ะ ไผบ่มักก็บ่ต้อง บ่เป็นหยังค่ะ เอาต้มไปเลยก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวก็สิมักแบบว่าเอามาทอดให้มันหนังแห้งๆ กรอบๆ จักหน่อย แล้วค่อยเอาไปต้มไปตุ๋นเนาะค่ะเนาะ ก็ทอดให้มันเหลืองค่ะ ให้ออกเหลืองๆ ไหม้ๆ หน่อยๆ จะประมาณนี้ค่ะ ก็บ่ได้ให้มันไหม้แรงค่ะ แค่ให้พอเหลืองๆ แหมค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ กลับไปกลับมาก็ทอด ทอดไปจั่งซี้ล่ะค่ะ รอสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเหลืองทั่วแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอาไปตุ๋นกันเนาะค่ะ ใกล้ได้แล้วค่ะ สีสันมันก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ทอดให้มันพอส่ำใดส่ำหนึ่งเนี่ยค่ะ ออกสีเหลืองๆ ให้มันแห้งๆ แนมเบิ่งแล้วมันแห้งๆ จักหน่อยหนึ่ง เราก็ไปเตรียมน้ำกันเลยเนาะค่ะเนาะ ตั้งหม้อเลยค่ะ ตั้งหม้อเตรียมตุ๋นค่ะ ก็จะใส่รสดีประมาณ 2 ช้อน เกือบๆ 3 ช้อนค่ะ 2 ช้อนครึ่งเนาะค่ะเนาะ คือว่ากะเอาพอดีแซ่บไผแซ่บมันเนาะค่ะ สูตรอาหารจะบ่มีตายตัวเนาะค่ะ เราก็เฮ็ดตามที่แบบว่ารสชาติที่เราเคยเฮ็ด กะเอาแบบแซ่บไผแซ่บมัน เพราะว่าลิ้นแต่ละคนรสชาติจะบ่คือกันเนาะค่ะ การชิมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่เกลือไปจักหน่อยหนึ่งค่ะ เกลือไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำตาลไป จะใส่ไปก่อนประมาณช้อนหนึ่งเนาะค่ะ ช้อนหนึ่งก็สิบ่หวานแรงค่ะ ออกหวานนิดๆ ถ้าไผมักหวานหลายก็เติมไปจัก 2 ช้อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าส่วนตัวก็สิใส่ไปก่อนช้อนหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวพอน้ำแห้งเราก็มาชิมอีกเทื่อหนึ่งว่า รสชาติมันสิได้ตามที่เราต้องการบ่ แล้วก็ทุบกระเทียมใส่ไปจัก 3 กีบเนาะค่ะเนาะ หม้อเราก็เดือดแล้วค่ะ เราก็ใส่ขาหมูลงไปเลยค่ะ อันเขียวๆ นี่คือว่าใส่ผักชีใบเด้อค่ะ บ่มีฮากผักชีก็เลยหั่นสับใบผักชีใส่ให้มันหอม แล้วมันสิตุ๋น ตุ๋นแล้วเดี๋ยวมันก็เปื่อยไปนำน้ำมันน่ะค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาปิดฝาไว้เนาะค่ะ แง้มฝาไว้จักนิดหนึ่งเด้อค่ะ มันจะได้บ่ล้นหม้อ ระหว่างที่เรารอตุ๋นขาหมู เราก็มาต้มไข่เลยค่ะ ต้มไข่แล้วก็แกะไว้ท่าเนาะค่ะ เดี๋ยวพอตัวนั้นสุกเปื่อย เราก็จั่งค่อยใส่ไข่ไปนำก้นแหมค่ะเนาะ ไผบ่มักไข่ก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าส่วนตัวเด็กน้อยมักค่ะ ก็เลยใส่ไข่ต้มไปนำ หลังจากนั้นเราแกะไข่ไว้แล้ว ก็เดี๋ยวเรากลับมาเบิ่งหม้อเราเนาะค่ะ 1 ชั่วโมงผ่านไป เบิ่งว่ามันเปื่อยดีไป เปื่อยบ่ทันได้ที่ปานใดค่ะ แล้วก็ระหว่างนี้เดี๋ยวจะเอามีดหั่นให้มันเป็นตอนๆ แหน่จักหน่อยเนาะค่ะ กะว่าผู้หนึ่งหยิบจิ้มขึ้นไปพอดีคน ตอนหนึ่งค่อยไปหั่นในถ้วยเจ้าของแหมค่ะ เนี่ยค่ะ ข้อยก็สิหั่นประมาณนี้ น้ำก็แห้งได้ที่แล้วค่ะ คือว่าหมูเปื่อยแล้วค่ะ เนาะค่ะเนาะ พอหมูเปื่อยน้ำมันลด เราก็ชิมเบิ่งรสชาติได้ ก็เติมไข่ที่เราแกะไว้อะค่ะ ใส่ไข่ลงไป ใส่ไข่ลงไปแล้วเรียบร้อย เราก็ต้มไปจัก 15 หรือ 20 นาที ตุ๋นไปอีกสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ตุ๋นไปสัก 15-20 นาที แล้วก็ใส่ผักชี ก็ปิดแก๊สเป็นอันเรียบร้อยค่ะ เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดขาหมูง่ายๆ ค่ะ แบบบ่ต้องพิธีรีตองอิหยังหลายค่ะ เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ นี่เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนจ้า